แอป 7-Eleven Delivery อยากสั่งชาเขียวเย็นกับมินิปังครีมวานิลา แต่แอป 7-Eleven Delivery อันเนี้ย อิ่มคู่ 50 บาท แต่ค่ะ อิ่มคู่ 50 บาท ชาเขียวเย็น อิ่มคู่ 50 บาท เบเกอรี่ 1 กับเครื่องดื่มเย็น 1 นี่เลื่อนขึ้นมา ราคา 45 บาท เครื่องดื่มเย็นราคา 45 บาท 1 แก้ว คู่กับมินิปังราคา 25 บาท 1 ชิ้นละ 1 ชิ้น พิเศษ 50 บาท จากปกติ 70 บาท ลดไป 20 บาท อันนี้ชาเขียว นี่ก็ ใส่ตะกร้า ใส่ตะกร้า 45 บาท 1 อันนี้ 1 แตะค่ะ ทีนี้ก็มันเลือก มินิปัง มินิปังครีมวานิลา มินิปังครีมวานิลา แตะ เหมือนกันนะเครื่องดื่มเย็น 1 แล้วก็มินิปัง 25 1 ชิ้นพิเศษ 50 ปกติ 70 ลดเหลือ ลดไป 20 บาท อันนี้ก็ 1 อันนี้ก็แต่ใส่ตะกร้า อันนี้ก็ด้านล่างตรงนี้ตะกร้า 2 ดูตะกร้าสินค้า 70 บาท อันนี้ก็แตะ ตะกร้าของฉัน มินิปังครีมวานิลา 25 1 แล้วก็ ชาเขียวเย็น 45 บาท 1 รวม 70 บาท อันนี้ก็ สั่งซื้อเลย แต่สั่งซื้อเลย อันนี้ว่า รับที่ร้านเซเว่น รับที่ร้านเซเว่น เดี๋ยวเราก็ต้องเดินไปรับที่ร้านโฉบรับร้าน รหัสร้าน สาขาคลองโยง อันนี้ชื่อลูกค้า ชื่อลูกค้าเบอร์โทรศัพท์ ให้ข้อความถึงพนักงานไม่มีอะไร อันนี้ก็ เช็ครายการ สินค้า 25 45 อันนี้คูปองไม่มี อันนี้ก็ชำระทันที ชำระทันทีชำระด้วย True Money Wallet เราก็แตะเข้าไป True Money Wallet มีเงินสดกับ True Money Wallet เลือก True Money Wallet แลกส่วนลด อันนี้ก็ส่วนลดไม่รวม50 บาท นี่เอา member นี่มาแตะตรงนี้ราคารวมยังไม่รวมส่วนลดและค่าจัดส่ง ดำเนินการต่อแต่ดำเนินการต่อ วิธีชำระเงิน True Money Wallet ยอดรวม70 บาทค่าจัดส่ง0แล้วก็ ส่วนลด20 บาท คูปองอันนี้ไม่มี รวมราคารวม50 บาท ได้รับแต้ม All Member 30 แต้ม แล้วก็ยืนยันการสั่งสินค้ายืนยัน มันก็ออเดอร์เข้าไปที่ มือถือร้านเซเว่นแล้วมั้ง ให้ขึ้นรับออเดอร์ เดี๋ยวเขาจัดเต็มสินค้า จัดสินค้าเสร็จรับสินค้าแล้ว เนี่ยด้านบน28 วัน28 28 11 2020 15:50 ชื่อลูกค้าไม่เกิน เบอร์โทรลูกค้า อันนี้ก็ มาแนบ รูปบาร์โค้ด แล้วเราก็แตะ home ลดหน้าจอลงมาก่อน อันนี้มาเข้าแอป 7-Eleven Delivery แอป 7 อันนี้มาตรงเนี้ย จ่ายเงินเติมเงิน จ่ายเงินเติมเงิน อันนี้ก็มาใส่รหัส ชำระเงิน อันนี้เราก็แคปเจอร์หน้าจอ Capture หน้าจอเสร็จแล้วเราก็ไปแนบเมื่อกี้ แตะ Home ลงมา เข้าแอป 7-Eleven Delivery เข้าไปอีกทีหนึ่งแล้วแนบรูป บาร์โค้ดแตะเข้าไป ทีนี้เราก็มาเลือก เมื่อกี้ที่เรา capture screenshot แล้วเราก็แตะเลือกมันก็จะแนบส่งเข้าไป แนบรูปเสร็จสำเร็จแล้ว โอเค เดี๋ยวนี้เราก็เดินไปรับที่ร้าน แล้วเดี๋ยวมาถ่ายแชร์ต่อ โอเค เสร็จเรียบร้อย นี่แค่สั่งแล้วไปรับของแอป 7-Eleven Delivery สั่งชาเขียวเย็นกับมินิ ครีมวานิลา อิ่มคู่ 50 บาท จากปกติ 70 ลดไป 20 บาท ที่ร้าน 7-Eleven แล้วเราก็เดินไปรับของ โอเค เดี๋ยวมาถ่ายแชร์ต่อ ชาเขียวเย็น แก้วละ 45 บาท กับมินิปังครีมวานิลา ราคา 25 บาท อิ่มคู่สุดปัง ลดเหลือ 50 บาท จากปกติ 70 ลดไป 20 บาท ที่คัดสรร เบเกอรี่แอนด์คอฟฟี่ในร้าน 7-Eleven เมื่อกี้สั่งผ่านแอป 7-Eleven Delivery สั่งเสร็จแต่เราเลือกโฉบรับร้าน เราก็ไปรับสินค้าที่ร้าน อันนี้รับเสร็จมาดู เข้าแอป 7-Eleven Delivery อันนี้เข้า บัญชีของฉัน บัญชีของฉัน อันนี้ก็ ประวัติการสั่งซื้อ อันนี้ก็เราก็ไปรับมาแล้ว โฉบรับสินค้าแล้ว มันก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้เต็ม โอเค ทีนี้ แตะโฮมแล้วหน้าจอลงมา ไปเลือกบิลเป็นบิลใบเสร็จอิเล็กทรอนิกส์ อันนี้ก็เข้าแอป 7-Eleven Delivery เอ้ย เข้าแอป 7 ธรรมดา แอป 7-Eleven แต่แอป 7-Eleven อันนี้ก็มาแตะหน้าหลัก อันนี้ก็ ข้อมูลส่วนตัว แตะข้อมูลส่วนตัว เลื่อนขึ้นมา ตอนแรกไปเลือก ใบเสร็จรับเงิน แบบอิเล็กทรอนิกส์ แล้วพอดียกเลิกไปแล้วเพราะบินออกมามัน ไม่มีรายการไม่มีรายการสินค้าแล้วก็ไม่มีราคาสินค้ามีอยู่ในเครื่อง และนี่ก็ยกเลิกไปแล้วอันนี้จะไปดูแล้วแตะเข้าไปนะ รายการสินค้า 7-Eleven แล้วแตะเข้าไปดู รายการสินค้าอันนี้มันเป็น เลขที่ใบเสร็จ ไม่ชอบอ่ะ ก็เลยยกเลิกโอเคเสร็จเรียบร้อย สั่งชาเขียวเย็นกับมินิปังครีมวานิลา ผ่านแอป 7-Eleven ลองชิมเลย เมื่อกี้ วิปปิ้งครีมเต็มเลยอันนี้ละลายแล้ว โอเคอร่อยดีอ่ะ อันนี้ มินิปังครีมวานิลา โอเคอร่อยเลย